สวัสดีครับ สุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนครับ พบพ้อครับช่องบ่าวแอ๊ดยายฝนคือเก่าครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งงัวท้องครับพี่น้อง มาแบ่งปันครับ เป็นงัวท้องครับ งัวท้อง 9 เดือน เอ้ย คลอด สิคลอดแล้วครับพี่น้อง โอ้ย มาถ่าย มาถ่ายทั้งดากเนาะมัน <laughs> นี่ครับ นี่ครับ เป็นลูกสามในท้องนะครับ เป็นลูกสามในท้อง เปิดไว้ในราคา 74,500 ครับ 74,500 ครับ เปิดไว้ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่เป็นพ่อเพิ่นครับ KF31 โอ้ แม่ก็งาม พ่อก็งาม ออกมานี่บ่ต้องห่วงแล้ว ปุ๋ยนี่เอิ้นเอื้อยเลยแล้ว ผสมวันที่ 5 กรกฎา แม่นกรกฎาบ่ เออ กรกฎาแล้วพี่น้อง 64 กำหนดคลอดวันที่ 15 เมษา อ้าว มื้อนี้ก็วันที่ 29 มื้อนี้ 29 มีนา ว้าย อีก 10 กว่ามื้อนี่ตัวนี้เนาะ กะบ่แน่ ลางเทื่อกะคลอดก่อนกำหนด ลางเทื่อกะหลังกำหนดเนาะ 2-3 มื้อ บ่แน่นอน แต่ว่าภายในเดือนเมษาแน่นอนครับ คลอด อุ้ย ท้องอ่างๆ ครับพี่น้อง นี่หน้าตาสดใสครับ กินหญ้าเก่งครับ บ่ต้องห่วง โรคภัยไข้เจ็บบ่มีครับ ขาถกขาถอน รับประกัน ส่วงสุดส่วงจม รับประกันคือกันครับ นี่ครับ ว่าเชื่องๆ ครับ กินหญ้าเก่ง นี่ครับ ดื้อ มึงเนี่ย ลูกสามแล้วนี่ ลูกสามนี่ยัง อู้ ยังสดใสเลยครับ นี่ครับ บ่มีตำหนิครับ นมบ่มีติ่ง ขาถกขาถอนบ่มี หน้าตาสดใส ท้องอ่างๆ ครับพี่น้อง อู้ ท้องนี่ อู้ ท้องอ่างดีขนาดเลยครับพี่น้อง แข้งขาใหญ่ ปากดำ หูดำ หางดำครับ อ๋อ ความสูงครับ ความสูง ความสูง วัดแล้วได้ 130 ได้ 130 บวกครับ 30 บวก 130 บวกนะครับ นี่ครับ มาเบิ่งท้องมันครับ อู้ท้องยังคืออ่าง ใหญ่ แฝดบ่ ห่วยบ่ แฝดกับผู้เอาไปนี่ก็ห่วยคุ้มเลยเด้อนี่ สุดยอดสุดยอดครับ นี่ครับ ยามค่ำๆครับพี่น้อง กินหญ้าเล็มหญ้าอุ้ยโอ้โห ตื่นบ่าวแอดอีกแล้ว โอ้ยบ่าวแอดนี่บ่ถือกันกับอีหลีไปกับงัวนี่แต่ว่าเชียงครับเชียงเชียง หน้าตาเชียง เพราะว่า หูเลยว่าแนมหน้าตานี่เชียงครับ นี่ครับ เป็นอารมณ์หงุดหงิดของ งัวท้องครับ ไก่ขอดกันจังทีละ ตื่นกินน้ำแน่หงุดหงิดน้ำแน่ ธรรมดาครับ แต่ว่าจับบายได้สบายครับ บ่ดุบ่ให้ แต่ว่ากับบ่าวแอดเนี่ยจะแม่นบ่ถือกันแท้ๆโอ้ย ครับถ่ายนี่บุ้ยถ่ายนี่บ่ต้องห่วงครับ เปเลดเป็ด หนอกเป็นหนอก ลึงเป็นลึงบือเป็นบือ หนังหนา นี่ครับ สดใส งามงามงามครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปกินหญ้าเนาะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่ครับหน้าขาแข้งขาดำ นี่ครับ แข้งขางามเล็บงาม งามครับงัวตัวนี้บ่ต้องห่วงแล้วท้อง ท้องอ่างๆครับ วันเพิ่นอยู่ไสละวันเนี่ย หมองนั่งเนาะ วันอยู่หมองนั่งอันไอ้ควนเพิ่นอยู่หมองนั่งครับ หมองนั่งพอดีเลย นี่ครับถ่ายเพิ่น โอ้ยคันแม่นงัวบ่ท้องนี่ ว่ามันหมันคักๆแล้วเนาะ <laughs> เบิ่งถ่ายมันครับ แต่ว่าใครเนี่ยท้อง สิออกแล้วครับ9 เดือนแล้ว นี่ครับ เนาะ รับประกัน เพอๆกับแฝดเราว่า ผสมสองหลอดบ่อันแฝด <laughs> หลอดเดียวนี่ล่ะเนาะ เห็นได้ลางเทียมันฟุกมาห้วย แฝดมากอะอุบาทโถ ปะโทเลยเลยพี่น้องเอ้ยกำไรคูณ2เลยแล้วคูณ3สุดยอดอ้าว มันสิขวดแล้วบ่บาดนี่คือขวดหน้าขวดหลัง เอาครับผม จังไดกะ สงสัยขอได้กะโทรมาสอบถามครับ ในราคากะ โทรมาสอบถาม โทรมาต่อรองได้ครับ ในราคา 74,500 ครับ ราคานี่ หาใส่อีกบ่ได้แล้วครับงัวทอง งามเลยครับ สดใส สดใสลุงบัวทองโอ้บ่แม่น <laughs> นะ คันงัวดุงัวฮ้ายบ่หน้าตาสิบ่เป็นจังซี่ดอกครับพี่น้อง สิขึงขังกว่านี้ ตาใส นี่ครับ อ่ะจะได้กะเดี๋ยว คลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้ครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ